เรียบร้อย เรียบร้อย
Come pick my roses.
เสียงแบบนี้มัน นี่มันคือเสียงเด็กกระโปรงในตำนาน ไม่นะไม่ ไม่นะไม่
ใครพูดอยู่ไหนวะไม่ฟัง ใครพูดวะ
ไม่นะไม่ ฉันต้องไม่ร่วมทีมกับ พวกเขาเหล่านี้สิ ไม่นะไม่
มึงพูด
โอ้ เอาสองคนด้วยอีดอก
ผู้ชายพูด ผู้ชาย เป็นตุ๊ดหรือว่าเป็นตุ๊ดหรือเป็นผู้ชาย
ผู้ชายดีอีดอก
ผู้ชายหรือตุ๊ด ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ มึงตอบไปดีผู้ชายค่ะ ถึงเวลาที่เด็กกระโปรงอาละวาดแล้วครับท่านผู้ชม
ไอ้เด็กโง่
หนูลงไหนอะหนู หนูมาร์กดิหนู ลงก็ลงเว้ย จะไปไหนอะ ท่านผู้นำครับ ไปไหนฮะฮินาซากิดีไหมครับ ทำไมมึงแยกกันอย่างนั้นวะ เฮ้ยมึงเรียก ตามเบอร์2เลย นี่แหละครับความทีมเวิร์กที่ดีนะ ความทีมเวิร์กที่ดีของทีมนี้แนะนำนะอย่าเล่นทีม ไอ้ คนละทิศคนละทางอีดอก เด็กเปรตมึงจะไปไหน รอค่อยแน่ คุย ไม่ มันลงมาแล้วเพื่อน เฮ้ยเบอร์2มันอยู่ไหนวะ ไม่ ขอโทษฉันต้องฆ่ามัน20แล้ว20แล้วเหลืออีก180ไอ้สัส ฆ่ามัน โคุยวิ่งหนีหาพ่อมึงเหรอ เอาอีดอก
อันนี้ก็สวยกูด้วย
ไม่โดนว่ะไอสัตว์เอ้ย โดนดิเว้ย โดน เอ้ยไม่น็อกล่ะ ดอก อย่าวิ่งหนีกู ไม่ เธออยู่กับฉันก่อน อย่าวิ่งหนี อย่าหนีกันเลยกูไม่มีพิษมีภัยนะ เดี๋ยว รอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อน รอกูก่อนขอหัวนะ ยืนหัวออกมาดิ นิ่งๆสิเว้ย เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้กินของดีหรอก เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ โคยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่ได้ของ
เฮ้ยอย่าหนี <laughs> มึงวิ่งเป็นเพื่อนกันเลย มึงมาอยู่ทีมเดียวกับกูไหมเนี่ยเดี๋ยวช่วยกันสู้เอาเปล่า นี่ กูต่อรองขนาดนี้แล้วนะ เฮ้ยเพื่อน มาคุยกันก่อนอย่าหนี อย่าหนีดิอีชะนี อีชะนีอย่าหนีกู ไม่ อย่าหนี
แตก ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ500 บาททันที
อีดอก
มีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราไปจากกัน ได้
นี่มึงหลอกให้กูวิ่งมาหาเพื่อนมึงใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ข้อคิดจากเรื่องนี้นะครับคือหนึ่งเกมนี้ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเล่นเป็นทีมยกเว้นจะเป็นตี้ที่เราสร้างขึ้นนะครับเพราะว่าคุณจะเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ ทำไมมึงแยกกันอย่างนั้นวะ เฮ้ยมึงเลือกสักที่เนื่องจากเพื่อนพกค่ำเนี่ยเป็นเวลาที่เด็กกระโปรงเริ่ม ออกอาละวาดนะก็ขอเตือนและกัน Free Fire ไม่ควรเล่นเป็นทีมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันไหมเอ่ยนะครับกับการวิ่งไล่ล่า นะ วิ่งไล่ล่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูไม่มีปืน ขอจบไปเท่านี้แล้วกันมีความสุขตับตะไคร้และแชร์ครับ เราจะต้องแบบ เฮ้ยออกปากออกเสียงก่อนไงเพื่อนจะได้ไม่ มาเพ่งเล็งว่าเราแจกแล้วก็มาด่าเรา เราต้องโยนขี้ก่อนโยนขี้ให้คนอื่นก่อน เดี๋ยว สวัสดีครับ